ไม่ผูกมัด ไม่ต้องจ่ายเงินก้อน ประหยัดค่าใช้จ่าย คนไข้ถามกันเข้ามาเยอะนะครับทำไมคลินิกของเราไม่มี package ฝากครรภ์เหตุผลแรกนะครับก็คือเราไม่อยากจะให้คนไข้เนี่ยมีข้อผูกมัดกับทางคลินิกมากจนเกินไปอยากจะให้เป็นการ flexible นะครับว่าจะย้ายไปโรงพยาบาลเมื่อไหร่ก็ได้ เขาอาจจะอยากไปที่โรงพยาบาลเร็วหรือช้าครับก็แต่ละคนมี timing ที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่เราไม่มี package ฝากครรภ์เนี่ยก็เป็นการเพิ่มความคล่องตัวให้กับคนไข้ เหตุผลข้อสองนะครับก็คือเราไม่อยากที่จะให้คนไข้ต้องมาจ่ายเงินก้อนใหญ่ ๆ ทีเดียว บางแห่งจะต้องซื้อเป็น package หมื่นกว่าบาทนะครับเราก็ไม่อยากให้คนไข้จะต้องมาเสียค่าใช้จ่ายตรงนั้นเป็นก้อนใหญ่ ก็สามารถเอาเงินไปใช้ชีวิตในประจำวันได้ในสิ่งที่มันจำเป็นช่วยในการบริหารเงินของคนไข้ได้ เหตุผลข้อที่สามนะครับคือคนไข้จะประหยัดค่าใช้จ่ายมากกว่า จ่ายเฉพาะรายการที่คนไข้ได้ตรวจตามจริง รายการไหนที่คนไข้ไม่ได้ตรวจก็ไม่ต้องจ่าย แต่ถ้าคนไข้ซื้อเป็น package เนี่ยมันจะมี list มาให้อยู่แล้วว่าจะมีอะไรบ้างอะไรบ้าง ซึ่ง package นี้อาจจะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มไปฝากครรภ์ตั้งแต่ สิบสอง สัปดาห์ครับ ถ้าคุณไปฝากตอน สิบสอง สัปดาห์ถือว่าคุ้ม แต่ถ้าคุณแม่ไปตอนแบบ ยี่สิบ สัปดาห์ แล้วจะต้องมาจ่ายราคาค่า package เท่ากับคนไข้ที่ไปฝากครรภ์ตั้งแต่ สิบสอง สัปดาห์ อย่างนี้คนไข้ก็จะเสียโอกาสในการตรวจไป